ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปของคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะประจำครึ่งปีหลังของปี 2563 แป๊บเดียวเองนะคะเข้าสู่ช่วงกลางปีแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะชาววันศุกร์ สิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจเอาไว้สำเร็จลุล่วงไปได้หรือยังหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงเวลาของการขั้นตอนของการเดินทางนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะณได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วทั้งหมด12ใบแทน12เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันตลอดทั้งครึ่งปีหลังเลยนะคะเรามาดูหน้าไพ่กันดีกว่าค่ะไพ่ใบแรกนะคะแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณค่ะบางครั้งคุณอาจจะรู้หรือว่าไม่รู้ก็ได้นะคะไพ่ใบที่2ค่ะแทนในเรื่องของการเงิน ไพ่ใบที่3นะคะแทนในเรื่องของเพื่อนพ้องหรือว่าอยู่ในตำแหน่งสหชาตินั่นเองใบที่4ค่ะญาติพี่น้องใบที่5นะคะบุตรหลานและบริวารใบที่6ค่ะอุปสรรค ใบที่7นะคะความรัก ใบที่8ค่ะสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระวังต่อมาค่ะในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไพ่ใบต่อไปนะคะอยู่ในตำแหน่งของการงาน โชคลาภค่ะและสุดท้ายนะคะนั่นก็คือความทุกข์ใจและความกังวลใจของชาววันศุกร์ค่ะ ไพ่ทั้ง12ใบวางแล้วนะคะทั้ง12ตำแหน่งแทน12เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันและณัฏฐ์จะเปิดไพ่เพิ่มเติมให้อีกนะคะโดยใช้ไพ่คำแนะนำนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มดูไพ่กันบอกนิดนึงนะคะว่าความเป็นตัวตนของคุณ ไพ่ใบแรกสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบค่ะและไพ่ทุกๆใบสามารถสะท้อนย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกได้เสมอเพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวร้ายหรือว่าดีนะคะมักจะส่งผลกระทบต่อความเป็นตัวตนของคุณทั้งนั้นเลยค่ะโอเคไพ่ใบแรกนะคะได้ไพ่ใบนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าชาววันศุกร์เองนะคะเรียกได้ว่าเป็นสุขนิยมเลยทีเดียวปกติก็สุขนิยมอยู่แล้วนะพอมาได้ไพ่ใบนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับสิ่งที่ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในขณะเดียวกันบางคนโชคดีนะคะสิ่งที่รักคือสิ่งที่ทำอันนี้คือความโชคดีไป แต่ว่าอย่างบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเครียดปุ๊บอะค่ะ คุณก็หา กิจกรรมอะไรทำที่ทำให้ตัวเองอะผ่อนคลายได้หมายความว่าการรักษาเยียวยาจิตใจของตัวเองค่ะและหนึ่งสิ่งที่มันจะเข้ามามีอิทธิพลต่อคุณในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะนั่นก็คือการได้ถ่ายทอดวิชาความรู้การที่ได้อยู่กับเด็กๆนะคะอาจจะเป็นลูกหลานในบ้านก็ได้นะคะบริวารหรือว่าอาจจะเป็นเด็กกำพร้าซึ่งคุณรู้สึกโหยร้อยวันพันปีไม่เคยไปทำบุญเกี่ยวข้องกับเด็กกำพร้าเลยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วพอช่วงครึ่งปีหลังนะคะมีโอกาสได้ไปทำไม่ว่าจะเป็นบริษัทจัดไปหรือว่าไปด้วยตัวเองหรืออะไรต้องแก่บนหรืออะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรร้อยแปดนะคะคุณจะรู้สึกถึง การมีความสุขจากข้างในแบบนั้นนะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงและอีกอย่างหนึ่งนะคะด้วยความที่คุณเป็นศุกร์นิยมอยู่แล้ว สิ่งที่คุณทำอ่ะคุณมักจะใส่ความเป็น artist ของคุณลงไปในงานนั้นๆด้วยนะคะถ้ามันสามารถทำได้นะคะ โอเคค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินของชาววันศุกร์นะคะได้ไพ่ใบนี้ต้องบอกเลยก็ยังคงเกี่ยวข้องกับเด็กนะไพ่ใบแรกก็มีเด็กไพ่ใบที่2ก็เกี่ยวข้องกับเด็กนะคะหมายความว่ายังไงจะต้องเปย์ให้กับเด็กหรือเปล่าไม่ใช่นะคะแต่ก็เรียกว่าใช่ก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับว่าชาววันศุกร์จะมองว่าเด็กแบบไหน คือนัทจะบอกนะคะว่าเด็กในที่นี้ค่ะบางทีอาจจะเป็นบริวารลูกหลานในบ้านก็ได้ซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะจ่ายเพื่อที่จะให้เขามีความสุขอะค่ะอาจจะส่งเขาเรียนในอนาคตเพื่อที่จะให้อนาคตเขาดีมีชีวิตที่ดีส่วนใหญ่อะค่ะสิ่งที่คุณโฟกัสอะก็คืออนาคตของลูกหลานอนาคตของคนในบ้านแต่สมมตินะว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้มีลูกหลานนะยังไม่ได้มีลูกเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นหลานก็ได้หรือถ้าเกิดว่าโอ๊ยหลานก็ไม่ค่อยสนิทสักเท่าไหร่นะคะบางทีคุณอาจจะ เป็นฟีลของการที่ได้ช่วยเหลือค่ะอาจจะเป็นเด็กกำพร้ารับดูแลสักประมาณเดือนละ1คนนะคะ500บาทหรืออะไรแบบนี้ค่ะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามนะคะสำหรับ ชาววันศุกร์เองส่วนในเรื่องของการเงินค่ะแน่นอนว่าคุณน่ะ มีเงินเพื่อที่จะไปดูแลเขาแสดงว่าคุณก็มีศักยภาพมากพอในการที่จะหาเงินเข้ามาเช่นเดียวกันอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่า คือนัทขอกระโดดข้ามมาเลยนะไม่ว่าจะเป็นไพ่อะไรก็ตามนะคะขอกระโดดข้ามมาที่ไพ่โชคลาภเลยมันก็ยังคงเกี่ยวข้องกับเด็กอะนัทรู้สึกนะคะว่า เด็กอะให้โชคสำหรับคุณบางทีธุรกิจที่คุณทำอยู่คุณอาจจะทำธุรกิจถ้าเกิดว่าใครที่แบบกำลังมองหาช่องทางการทำเป็นรายได้เสริมอะไรหรืออะไรต่างๆนานาก็ได้หรือธุรกิจหลักหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะที่เกี่ยวข้องกับเด็กแม่และเด็กสุขภาพของแม่และเด็กเสื้อผ้าของแม่และเด็กนะคะหรือว่าการพัฒนาการของลูก ทำเป็นให้ลูกมีกิจกรรมพัฒนาทางด้านร่างกายหรืออะไรต่างๆนานาค่ะที่เกี่ยวข้องกับเด็กเปิดโรงเรียนสอนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นมากๆนะคะโดยเฉพาะกับในเรื่องของ สุขภาพที่เกี่ยวกับเด็ก <laughs> พูดเด็กหลายรอบมากแล้วนะคะเปิดวิดีโอมา5นาทีเนี่ยนัทคิดว่านัทใช้คำว่าเด็กไปค่อนข้างที่จะฟุ่มเฟือยมากพอสมควรแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของเพื่อนนะคะเพื่อนพ้องค่ะที่อยู่ในตำแหน่งของสหัชชะนั่นเองนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะเพื่อนพ้องของชาววันศุกร์นะคะคือบางทีก็ มักจะมาก็มาแบบปึบปับนะคะ ไม่ได้ทันให้เตรียมตัวล่วงหน้าก่อน บางทีค่ะก็อาจจะหมายถึงการที่มีปัญหาก็ได้เข้ามาปรึกษาเราแบบฉุกละหุกมากๆ บางทีตีสองมาเคาะประตูนะคะ หรือว่าตีสองโทรมาหาเราบอกว่าเฮ้ยมันมีปัญหาจริงๆช่วยแก้ไขให้หน่อยอะค่ะ แบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่ามองในแง่ดีนะคะ แสดงว่าเขาก็รู้สึกว่าคุณนะคะเป็นที่พึ่งให้กับเขาได้ในยามที่เขามีปัญหา บรรยากาศของเพื่อนก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีชาววันศุกร์เองนะคะ ณัฏไม่รู้นะว่าโอเคไอ เพื่อนพากันไปบนอะไรไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะลองเช็คกับเพื่อนๆดูนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนและการบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วลืมแก้หรือเปล่า หรือว่าสัญญาไว้ว่าจะไปไหว้ตรงนี้นะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปสักทีผัดกันมาเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ ลองดูลองถามเพื่อนดูนะคะ บางทีตัวคุณอาจจะลืมเพื่อนก็ลืม แต่ถ้าเกิดว่าพอพูดแบบนี้แล้วคุณนึกขึ้นมาได้ก็ถือว่าโชคดีก็ให้รีบไปทำซะให้รีบไปแก้ซะนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะในเรื่องของการสื่อสารค่ะ การสื่อสารของชาววันศุกร์นะคะ ช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างที่จะเตรียมเขาเรียกว่าอะไรเตรียมตัว รู้จักพูดมากขึ้นนะคะ เวลาในการสื่อสารนะคะ รู้จัก protect ตัวเองมากยิ่งขึ้น ปกติอะเป็นสายสู้อย่างเงี้ยค่ะ สู้ไปเจ็บไปอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> อย่างนั้นนะจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ แต่รอบเนี้ยค่ะ มันก็จะมีการ protect ตัวเองมากยิ่งขึ้น รู้ว่าอะไรควรพูดและไม่พูด อาจจะเป็นเพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ได้ หรือบรรยากาศในช่วงครึ่งปีหลังอะค่ะ มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างหนึ่งอย่างที่พูดแล้วไม่คิดอะพูดแล้วแบบไม่ได้ไต่ตรองไม่ได้กลั่นกรองก่อนนะคะ แล้วสุดท้ายมันทำให้ตัวคุณอะมีเอฟเฟกต์ต่อตัวคุณเยอะอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็เลย เริ่มที่จะมีสติละ สติเริ่มมาละ ปัญญาเริ่มเกิดละอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของการสื่อสารด้วย ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของญาติพี่น้องกันบ้าง ญาติพี่น้องนะคะ ในช่วงนี้ในความสัมพันธ์นะณัฏรู้สึกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ คุยกันนะคะ คุยกัน3ประโยคดี 4ประโยคร้ายอะไรเงี้ยค่ะ ทะเลาะกันบ่อยมาก ความสัมพันธ์ของญาติพี่น้องก็จะเป็นฟีลแบบ น่าจะตีกันซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ น่าจะแบบทะเลาะกันเถียงกันง้องแง้งง้องแง้งอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ไพ่คำแนะนำยังไม่ออกเลยนะ ขออนุญาตเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ ในเรื่องของญาติพี่น้องดูซิว่าไพ่อยากจะบอกว่าอะไร ช่วงเวลาดีๆใกล้เข้ามาแล้ว แสดงว่าความสัมพันธ์ของญาติที่ผ่านมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่มันกำลังจะถูกคลี่คลาย อาจจะเป็นด้วยความเป็นตัวตนของคุณนะคะ คุณก็พยายามที่จะยอมถอยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นญาติพี่น้องที่เป็นฟีลที่เขาอายุน้อยกว่า หรือว่าเขามีศักดิ์ น้อยกว่าเราอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเช่นเป็นหลานเป็น น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าไพ่หลักอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าณัฏคิดว่ามันน่าจะได้รับการเคลียร์ใจหรือว่าได้รับการแก้ปัญหาได้ในเร็วๆนี้ในช่วงของครึ่งปีหลังก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของบุตรหลานและบริวารกันบ้างเริ่มต้นจากบุตรหลานนะคะ เริ่มต้นจากคนในครอบครัวที่ผ่านมานัดมักจะพูดคำว่าบริวารเยอะมากพอสมควรเพราะในเรื่องของการเงินก็มีโชคลาภก็มาตัวตนก็มักจะแฝงไปด้วยเรื่องของเด็กนะคะแต่คำว่าบุตรหลานพอถึงตำแหน่งเนี้ยจริงๆแล้วอะค่ะ นัดรู้สึกว่า ตัวคุณน่ะอาจจะมีลูกหลานบางคนเลยแบบนี้ค่ะที่ ผ่านคือทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันได้รับการแก้ปัญหาไปแล้วนะคะได้รับการแก้ปัญหาได้รับการเคลียร์ใจไปแล้วมันก็เลยทำให้บรรยากาศมันโอเคมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังอยู่ในช่วงเวลาของการเฝ้าระวังนะคะขอดูไพ่คำแนะนำค่ะดูซิว่าไพ่อยากจะบอกว่าอะไร ได้ไพ่ใบนี้นะคะหมายความว่าเงินก้อนมาแล้วบางที ถ้าเกิดว่าลูกหลานน่ะนัดรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าดีกันบางทีเขาอาจจะนำเสนอไอเดียหรือว่าความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะให้กับคุณก็ได้ในด้านของการทำธุรกิจเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะเพราะอย่างที่บอกไปนะคะการเงินของคุณอ่ะมักจะมาจากเด็กทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กอาจจะขึ้นถ้าเกิดว่าเราสังเกตจากลูกหลานเราสังเกตจากคนในบ้านเราแล้วเจอปัญหาเนี่ยแล้วปัญหาเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกใครบางคนมาแก้ไขหรือว่าคนที่แก้ไขก็น้อยมากแล้วคุณคิดปิ๊งไอเดียตรงนี้ขึ้นมาได้อะนัดก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะเงินก้อนมาแล้ว ทีนี้เรามาดูในเรื่องของบริวารกันบ้างค่ะบริวารนะคะนั่นคือลูกน้องตีตรงตัวเลยนะคะลูกน้องคนในที่ทำงานคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่มีสถานะน้อยกว่าคุณด้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันคำว่าบริวารนะคะยังสามารถพูดถึงในเรื่องของพ่อแม่บางคนก็เป็นบริวารของลูกได้นะคะคือพ่อแม่บางคนช่วยเหลือ support ลูกทุกอย่างหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนบางคนอันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณนะคะว่าคุณจะมองใครเป็นบริวารอันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆสำหรับบริวารนะรู้สึกว่าอยู่ในบรรยากาศที่สบายๆชิลๆมากกว่าเพียงแต่คือไอสิ่งที่เคยมีความกินแหนงแคลงใจหรือว่าคลางแคลงใจกันมาก่อนนะคะมันได้รับการเคลียร์จบไปแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในช่วงเวลาของการเฝ้าระวังนะคะก็คือไม่ได้ปล่อยสบายๆชิลๆเลยสักทีเดียวนะคะโอเคค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของอุปสรรคกันบ้างอุปสรรคของชาววันศุกร์นะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะบางครั้งนะคุณน่ะ บางครั้งอะค่ะอุปสรรคของคุณเลยอะค่ะคุณน่ะมักจะรู้สึกว่า ตัวเองอะหรือว่าสิ่งที่ตาทำอะมันต้องพร้อมมันต้องมีอะไรทุกอย่าง support มันต้องรอให้อะไรมันโอเคก่อนคุณถึงจะทำ มันต้องมีใบรับรองมีนู่นมีนี่มีนั่นก่อนอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งบางทีมันอาจจะช้าจนเกินไปบางครั้งอะค่ะเราทำไปเลยไม่ต้องรอให้พร้อมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปก่อนก็ได้นะก็ในขณะเดียวกันก็ศึกษาหาข้อมูลไปเรื่อยๆอะค่ะและอีกความหมายนึงอะนะคะมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะค่ะ อุปสรรคของคุณน่ะมันเหมือนกับว่าคุณน่ะจำเป็นที่จะต้องฟังผู้หลักผู้ใหญ่ มากจนเกินไปจนทำให้ลืมความคิดของตัวเองคือไพ่ความเป็นตัวตนของคุณย้อนกลับไปนะคะไพ่ใบเนี้ยบางทีเด็กอ่ะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้มันเหมือนกับว่าคุณก็ยังรู้สึกว่าคุณยังไม่โตพอหรือว่ายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้กับการที่มันขึ้นอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคอะค่ะจริงๆไพ่ใบเนี้ยค่อนข้างที่จะสดใสนะคะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมากๆค่อนข้างที่จะดีมากๆเพียงแต่ว่า มันดันไปอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคหรือว่าตำแหน่งของอริดังนั้นนะคะอย่างที่บอกไปว่าให้ทำไปเลยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม 100% หรอก ความไม่สมบูรณ์แบบนี้แหละคือสิ่งที่สวยงามที่สุดนะคะเพราะมันจะทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรต่างๆนานามากมาย โอเคค่ะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักนะคะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะไพ่ใบนี้คือเอาจริงๆนะรู้สึกนะคะว่าชาววันศุกร์เองอะค่ะบรรยากาศในช่วงครึ่งปีหลังอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ความสัมพันธ์อะไรหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณมักจะต้องผูกติดกับการตัดสินใจของผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณเสมอและในเรื่องของความสัมพันธ์เช่นเดียวกันบางทีอะค่ะผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะมากดดันตัวคุณว่าเฮ้ยคุณกับคู่ของคุณนะยังไม่เห็นมีอะไรเลยแต่งงานกันมา 3-4 ปีแล้วยังดูไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นฐานเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะไรแบบนี้ค่ะกดดันให้คุณหาเงินมากขึ้นให้คุณสร้างความมั่นคงมากยิ่งขึ้นหรือบางทีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะไม่ชอบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็ได้เพราะอาจจะสถานะทางการเงินอาจจะด้อยกว่าเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองมากยิ่งขึ้นเรื่องเงินนะคะไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ว่าที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเป็นห่วงกังวลในเรื่องเนี้ยก็คือก็กังวลในเรื่องของอนาคตนั่นแหละก็ต้องคิดว่าอันเนี้ยคือความหวังดีของเขานะคะโอเคทีนี้ หรือในขณะเดียวกันนะคะสามารถตีความได้อีกว่า คู่ของคุณหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองเรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ การ แนว คือบรรยากาศมันยังคงเป็นเรื่องของการเงินนะคะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการ ต้องไปทำอะไรร่วมกันหรือเปล่าไปทำธุรกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันต้องไปเสียค่าแปะเจี๊ยหรือว่าต้องไปจ่ายอะไรบางอย่างร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะเป็นบรรยากาศในลักษณะนั้นนะคะทีนี้ณัฏฐ์เปิดไพ่คำแนะนำให้ในความสัมพันธ์ของคู่รัก คำแนะนำที่107นะคะอุปสรรคที่เข้ามาให้ถือซะว่าเป็นบททดสอบ นะถ้าเกิดผ่านไปได้ก็คงจะไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ เมื่อพูดถึงคนที่มีคู่แล้วไปแล้วนะคะ ณัฏฐ์ขอพูดถึงคนโสดบ้างสำหรับคนโสดนะคะ ย้อนกลับมาที่ตำแหน่งปุตตะค่ะ ปุตตะก็สามารถพูดถึงในคนโสดได้ด้วยนะคะ นั่นคือได้ไพ่ใบนี้ สำหรับคนโสดมีหลายสถานะนะคะ เริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทก่อนสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะ คือเอาจริงๆอะณัฏฐ์มองว่าเผลอๆอะค่ะ อาจจะมีโอกาสที่จะ return กับคนเก่า หรือว่าคนเก่าๆอะค่ะ เขามาง้อขอคืนดี หรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองอะค่ะก็อยากที่จะไปหาเขา จะเป็น feel ของความคุ้นเคยกันนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการได้คุยหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่าคนในที่ทำงานที่รู้จักกันมานานมากๆแล้วอะค่ะ บรรยากาศของความรักอะจะเป็นในลักษณะนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความต่างของอายุอะค่ะ ไม่คุณมากกว่าเขาก็น้อยกว่าเขาไปเลย แบบเห็นได้แบบชัดเจน นะคะ ในเรื่องของอายุ เปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้นะคะสำหรับคนโสดคำแนะนำที่ 25 นะคะ สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัว ก็มีความสดใส มีเกณฑ์ความรักดี เขาเรียกอะไร มีเกณฑ์ความรักที่ดีซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับคนโสดนะคะ ชาววันศุกร์ ทีนี้ณัฏฐ์เปิดไพ่เพิ่มให้1ใบนะคะสำหรับคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ อุ๊ย จะคล้ายๆกับ คนวันพฤหัสเลยนะคะ ตำแหน่งไพ่ใบ คล้ายๆกันเลยนะคะ หมายความว่า สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ มันเหมือนกับว่าคุณตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยความชั่ววูบไป อันนี้ให้ระวังด้วยนะคะ ไพ่คำแนะนำยังต้องเปิดอีกไหมโอเค เปิดไพ่คำแนะนำให้1ใบ อึดอัด เขาบอกไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดหรือไม่ก็คิดทั้งคู่เลยว่าเฮ้ยมันเริ่มอึดอัดแล้วอะมันเริ่มจะต้องแบบมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระวังค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ข้อแรกเลยอย่าหักโหมในเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬามากจนเกินไป และมันจะทำให้สุขภาพส่งเอฟเฟกต์ต่อสุขภาพบางทีโอยเคลื่อนย้ายนานๆหรือออกกำลังกายผิดท่าค่ะ ส่งผลกระทบในระยะยาว ไพ่ความเป็นตัวตนของคุณนะคะ มันหมายความว่าคุณอาจจำเป็นที่จะต้องการเทรนเนอร์ ต้องการคนที่เขามีความรู้ความชำนาญในด้านของการออกกำลังกายอะค่ะ เข้ามาช่วย เพราะไม่งั้นนะอาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้ ส่วนในเรื่องของ สุขภาพก็ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าในเรื่องของอารมณ์ อย่าอารมณ์ร้อนมากจนเกินไป หรือว่าอย่ารีบมากจนเกินไป ขยับผิดท่า การเคลื่อนไหวผิดจังหวะหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะให้ ข้อเท้าเอ็นพลิกมือหัก เอ้ย หักเลยเหรอคะ <laughs> พูดเองก็ตกใจเองนะคะ หักเลยเหรอ คือแบบให้เรามัดระวังอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นหักหรอก แต่แค่มันทำอะไรแล้วมันผิดท่าเนาะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คือณัฏฐ์รู้สึกว่าคุณอะมีโอกาสนะ พอผู้หลักผู้ใหญ่อะเขาค่อนข้างที่จะเอ็นดูคุณ เพียงแต่ว่าขึ้นอยู่ที่คุณจะเลือกว่าคุณจะเลือกเอาหรือไม่เอาเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่ที่คุณจะตัดสินใจเลย เพราะบางทีอะค่ะ ตำแหน่งที่มันใหญ่ขึ้น ชื่อเสียงที่มาขึ้น มันก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่าง มันไม่มีใครได้อะไรมาฟรีๆนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง การงานนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณอะความรู้สึกของคุณนะ คุณอยากที่จะเปลี่ยนงาน อยากที่จะย้ายงานจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งหรือว่าการเปลี่ยนสาขาหรือว่าการโยกย้ายอะไรบางอย่าง เพราะมันเริ่มเบื่อเบื่อแล้วอะมันเริ่มแบบเฮ้ยตรงเนี้ยฉันจัดการฉันเรียนรู้ทุกอย่างแล้ว มันเริ่มแบบไม่มี inspiration ในการทำงานแล้ว หรือว่าการทำงานทุกวันมาดูซ้ำซากจำเจ ฉันไม่อยากที่จะทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ยิ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะ คุณก็เริ่มรู้สึกมันเริ่มจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะ คุณต้องการที่จะไปในจุดที่สูงกว่านี้หรือว่าดีกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากที่จะขยับขยายกันไป นะคะ แต่ณัฏฐ์รู้สึกว่าในเรื่องของงานน่ะ คุณก็จะยังคงสภาวะเนี้ยค่ะ ไปตลอดทั้งครึ่งปีหลังของปี 63 เพราะมันไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรง่ายๆอะค่ะ แล้วยิ่งการแบบขยับทีนึงก็สะเทือนทั้งวงการเลยแบบนี้ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย และอีกอย่างเปลี่ยนไปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ดูไพ่คำแนะนำดีกว่าว่าไพ่อยากจะบอกว่าอะไร โชคมีหลายรูปแบบนะคะ ลองสังเกตดีๆ คุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีอยู่ก็ได้ คำแนะนำที่ 32 ความโชคดีของคุณณัฏฐ์รู้สึกเลยนะคะ ว่าข้อแรกเลยคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ นะคะ อย่าเพิ่งไปเบื่อ พยายามหาหรือว่าเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติในการทำงานไปก่อนเลยแบบนี้ค่ะ ลองดูก่อน เพราะสิ่งที่คุณทำมาณัฏฐ์รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมั่นคงพอสมควรนะ ระดับหนึ่งเลยอะไรเงี้ยค่ะต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง สำหรับโชคลาภนะคะ ได้ไพ่ใบนี้อย่างที่บอกไปเกริ่นนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าโชคลาภของคุณจะมาจากเด็ก บางทีถ้าเกิดว่าคุณมีลูกหลานที่วิ่งเล่นในบ้านนะคะ ยังเล็กๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ลองถามซิว่างวดนี้ออกอะไร ให้ชูเลขหน่อยซิ หรือว่าเขาพูดอะไรอ้อแออ้อแอขึ้นมาให้ฝึกพูดตัวเลขก่อนเลยนะคะ <laughs> 1 ถึง 0 ถึง 9 เลยแบบนี้ค่ะ ลองดูคุณมีโอกาสที่จะได้โชคจากเด็ก หรือว่าได้โชคจากอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความกังวลใจและความทุกข์ใจของคุณนะคะสำหรับคนวันศุกร์สิ่งที่คุณกังวลใจก็คือปัญหาเก่าๆอะค่ะมันกำลังจะกลับมา และมันจะสร้างปัญหาคือมันเหมือนกับปัญหาเก่าอะมันเหมือนดูเหมือนว่าใช้คำว่าเหมือนนะเหมือนว่าจะจบไปแล้วแต่มันยังไม่จบอะแล้วมันยังส่งผลกระทบมีเอฟเฟกต์ต่อณปัจจุบันนี้อยู่อะไรเงี้ยค่ะคุณก็กังวลใจว่าเฮ้ยสุดท้ายมันจะคาราคาซังไปถึงไหน หรือว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่คุณกังวลใจ ซึ่งณัฏฐ์แอบมองนะว่ามันน่าจะเป็น feel เกี่ยวข้องกับความรักของคนโสดด้วยซ้ำไปนะคะแต่อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะโอเคค่ะ เปิดไพ่เพิ่มให้1ใบสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่เรามาดูกันนะคะว่างานของคุณจะเป็นยังไงบ้างมีโอกาสที่จะได้งานหรือเปล่า อ่ะได้ไพ่ใบนี้มาสำหรับคนว่างงานนะคะ ข้อแรกเลยพยายามทำบุญ สวดมนต์นั่งทำสมาธิหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นการให้ทานนะคะ การให้ทานของนาดาไม่ใช่หมายความว่าโอ้โหการต้องไปทำบุญทีนึง 5,000 10,000 ไม่มีนะ5,000 7,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องทำเยอะๆเลยทำที่ละ5 บาท 10 บาทก็ได้ แต่ทำบ่อยๆทำถี่ๆแล้วหมั่นอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆเลยแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตนของตนเองด้วยนะคะ แล้วบางทีมันอาจจะเสริมในเรื่องของงาน จริงๆนะรู้สึกว่าคุณนะค่อนข้างที่จะเครียดมากๆแล้วแหละสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ คือเครียดอะไรหลายๆอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ ในเรื่องของการไม่มีงานทำอ่ะเนาะ พยายามทำตรงนี้แล้วกันนะคะ หรือว่าไม่ก็นั่งทำสมาธิก็ได้นะ พยายามทำบ่อยๆนะคะ เรามาดูในเรื่องของอาชีพเสริมกันบ้าง อย่างที่บอกไปนะคะว่าอาชีพเสริมของคุณนะคะ เกี่ยวข้องกับเด็กอะจะดี แต่สมมตินะคะว่าถ้าเกิดโอ้โหแบบมันคนละแนวกับชีวิตของคุณเลยอะคุณไม่ได้คาดฝันเลยอะเกลียดเด็กอีกต่างหากเลยแบบนี้ค่ะ <laughs> อะไรนะคะ ก็อาจจะเป็น feel ของการที่บางครั้งอะค่ะสิ่งที่คุณทำอะสิ่งอาชีพเสริมที่คุณทำอะค่ะมันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลากับมันมากพอสมควร ตัวอย่างเช่นการแกะสลักไม้ หรือว่าการปั้นอะไรบางอย่างที่มันต้องใช้เวลามากๆค่ะ หรือว่าการเขียนโปรแกรม หรือการฟูมฟักเลี้ยงดูอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันจะทำให้คุณได้ดี ถ้าจะเป็นธุรกิจของการแบบซื้อมาขายไป หรือว่าการเล่นหุ้นแบบเร็วอะค่ะ เล่นค่าเงินที่มันขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา อันนั้นไม่แนะนำนะคะ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเป็น feel ของการต้องโหยต้องไปทุ่มเวลาให้กับมันเหมือนการปลูกต้นไม้อะการลงเมล็ดก่อนที่จะลงเมล็ดก็ต้องพรวนดิน แล้วก็กว่าที่ต้นไม้มันจะแตกดอกผลิใบออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องใช้เวลานั่นแหละสิ่งที่ต้องใช้เวลากับมันนะคะ มันถึงจะดี นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของใครที่มี partner มีผู้ร่วมหุ้นหรือว่าผู้ร่วมลงทุนนะคะสำหรับ partner ณัฏฐ์รู้สึกว่า ธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักหรือว่าธุรกิจเสริมนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่มันค่อนข้างที่จะไปข้องเกี่ยวกับ การต้องจ่ายค่าแปรเสียเยอะมากพอสมควร นะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเลยอะมันจะเป็น feel แบบเทาๆหน่อยเลยแบบนี้ค่ะสำหรับชาววันศุกร์เนาะอ่ะโอเค ใช่ไม่ใช่ละจริงไม่จริงยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ และนอกเหนือจากดวงของคนทั้ง7วันแล้วนะคะ ณัฏฐ์ยังมีทำดวงของคนทั้ง12ราศี12นักษัตริย์12เดือนเกิดอีกด้วย คุณสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้เลยตรงนี้เลยนะคะ LINE @nathoro64 ค่ะ แล้วก็หาเบอร์มงคลให้เข้ากับชีวิตของตัวเองนะคะ ให้เข้ากับโชคชะตา ให้เข้ากับ ดวงของคุณจริงๆนะคะ ก็สามารถ add มาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ